GoodShine Good Knowledge ความรู้ดีๆจาก Goodshine สหคลินิก
บางส่วนงานของเราก็จะมีการดูในเรื่องของการใช้พัฒนาการภาพรวมเพื่อ เข้าสู่สังคมเหมือนกันใช่ไหมคะในแง่ของงานกิจกรรมบำบัด
ใช่ครับผม
ในความสามารถของการเข้าทักษะสังคมเนี่ยงานกิจกรรมบำบัดสามารถช่วยเหลือด้านไหนได้บ้างคะ
ของงานกิจกรรมบำบัดก็จะช่วยเรื่องทักษะทางด้านสังคมนี่แหละมันก็จะค่อนข้างสอดคล้องกันในเกือบจะทุกวิชาชีพที่ทำเกี่ยวกับพัฒนาการเด็กนะครับเช่นการ
อืม
คล้ายๆเหมือนกันการมองหน้าสบตาการเข้าร่วมกลุ่มไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ parallel group การนั่งการเล่นเล่น ต่างคนต่างเล่นใช่ครับต่อไปก็เป็นพวกcooperative
อ่า
group อะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยครับใช่
การเล่นร่วมกันเนาะงานกิจกรรมบำบัดก็จะ
ใช่จะเป็นกลุ่มมากกว่า
ช่วยในเรื่องของการจัดการการความสามารถในการเล่นในแง่ของการเข้าสังคมในงานของแก้ไขการพูดก็จะดูในเรื่องของ
ใช่
social communication นะคะก็หมายถึงว่าในการเวลาเข้าสังคมสามารถใช้การสื่อสารเนี่ย
อืม
ร่วมหรือว่าสื่อสารเข้ากับเพื่อนหรือบอกความต้องการของตัวเองได้ไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ บอกไปคือเนื้องานมันมีความใกล้เคียงกันบางงานเราก็ต้องทำคล้ายๆกันเหมือนกันเนาะ
เหมือนใช่ครับ
ใช่อย่างทักษะการเล่นเราก็จะต้องมีฝึกให้เด็กเล่นได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นมันจะชอบมีความเชื่อหนึ่งว่าต้องฝึกอันใดอันนึงก่อนแล้วค่อยไปฝึกอีกอันนึงอ่ะในส่วนตัวครูฟาร์มคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะ
อีกอันหนึ่ง